สวัสดีครับสาระครับผม มันเนี่ยมาเที่ยวป่ากินข้าวปลาเนาะ คน ทีมงานกำลังลงไป หาป่า ใส่หมองเนาะครับเนาะ คือใส่ตื่นเถอะตั้ม คือใส่ตื่นแท้
นี่ไปมองมันตื่นตัวนี้
ใส่แบงกลางไปเลย ปุ่น ปูบ่มีปลาในน้ำในน้ำบ่มีปลามันเป็นไปได้บ่
สิบสองตัวนึง
ไปอ่ะ
น้ำมาลงไง เอ้ย ปลาตะเพียน
ไหน
โอ้ยแต่น้ำน้ำบ่เลิกเลย
เอาเบิ่งมึงมันบ่
ยังใส่เลยนี่น้ำบ่เลิกนั่นโอ้ยบ่สมหัวเฮา
โอ้มันมันมัน นั่น
โอ้ยมันเฮายังใส่เลยพากลางเลย
พอได้อยู่ซ้ำนี่ทีมงานสายล่ะ แม่นแล้วผู้ขายาวเนาะลงไปลงไปผู้ขายาวน่ะ
ฮะ
เว้ยกูมองยุงคนว่า
ตัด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  ถ้าลูกแห่เด้อ
ไทยได้ไกลปานนี่
ลูกชายเป็นหัวพ่อเป็นยังไง ตอนเมาผมดิ
พอเมา <laughs>
เฮาจะไปจังได เนาะอยู่ใกล้ ถ้าส่งเขา เรียกพ่อพอดีเลยกลางเทนี่
ตามตัวแล้ว
สามอยู่ฟัง
เฮ้ยออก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  นู่นดีดออกแล้วพี่ ขังก่อน
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก
มาเลยครับเด้อไปกินข้าวปลาเด้อ โควิดแดก ขายของก็บ่ได้ เดินหาตัวนี้ละ หมอฟดแล้ว
ไม่มีเลยพ่อ
ใช่แล้วผมจำไปใส่
จนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ได้ยี่บ่พักอ่ะ ได้ยี่บ่
ขอ
เอาเอาไว้ในกระเป๋านะครับ
ช่วยที อำเภอภาชี อยุธยา
เนี่ยไปเก็บม่องมานั่น เจ้าเก็บม่องบ่ ฮะ
สานต่องานเต็มที่
แต่ว่ามันพัดเข้าฟังก็ได้นั่น
เป็นศูนย์รวมใจพาชี
ตามน้ำสิบกแล้วตามเอ้ย
เป็น
นี่คือเหลืองคือแดงครับแค่บัด
ตั้งนะโม
บ่พริกว่านั่น
ต่อด้วยคา
พริกผงเนี่ยปูน้ำแดง
มาหากินนะครับ
นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ
บ่ได้ไปหากินเฮือนกินอยู่ป่า
ที่ข้อมือขวา
สวัสดีครับผม